มาเริ่มกันที่ข่าวแรกครับในวันนี้มาติดตามสถานการณ์ของโฆษกกระทรวงการต่างประเทศนะครับ เปิดเผยว่าคนไทยเสียชีวิตเพิ่มจากสถานการณ์ความไม่สงบในตะวันออกกลางอีก 2 ราย ในขณะนี้รวมเสียชีวิตยืนยันแล้ว 20 รายครับ นางกาญจนาภัทรโชคนะครับอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศเปิดเผยข้อมูลว่า ได้รับรายงานจากสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวีฟว่ามีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมจากเหตุความรุนแรง ในตะวันออกกลางเพิ่มอีก 2 รายทำให้ขณะนี้มีรายงานผู้เสียชีวิตรวมเป็น 20 ราย ข้อมูลจากแรงงานในพื้นที่ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ ส่วนผู้บาดเจ็บพบเพิ่มเติมอีก 4 ราย รวมเป็น 13 ราย โดยเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวีฟได้ไปเยี่ยมผู้บาดเจ็บที่มีอาการสาหัส พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล เพื่อติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด รวมทั้งลงพื้นที่พบแรงงานไทย ทั้งนี้ในส่วนของตัวประกัน ยังไม่สามารถยืนยันความปลอดภัยได้ เพราะอยู่ในภาวะสงคราม เบื้องต้นฝ่ายฮามาสประกาศแจ้งว่าจะมีการจับตัวประกันชาติต่างๆ ไปประมาณ 150 คน กระจายอยู่ตามสถานที่ต่างๆ โดยหลายชาติพยายามเจรจาเพื่อลดผลกระทบความรุนแรง และขอให้ปล่อยตัวประกันครับ
ขณะเดียวกันครับทางการอิสราเอลและนายจ้างครับก็ได้ช่วยอพยพแรงงานไทยหลายร้อยคน ไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราว และพื้นที่ปลอดภัยในภูมิภาคอื่นแล้ว ปัจจุบันมีผู้แสดงความประสงค์กลับไทย 5,019 ราย ไม่ประสงค์กลับไทย 61 ราย ซึ่งอาจเป็นผู้ที่อยู่ในภูมิภาคอื่น หรือว่าอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยแล้ว โดยวันพรุ่งนี้ครับจะมีการอพยพคนไทยรอบแรก 15 คน ด้วยสายการบินพาณิชย์ กลับมาถึงประเทศไทยในเวลาประมาณ 10นาฬิกา35 นาที ซึ่งจะมีผู้แทนหน่วยงานต่างๆ ไปรอรับที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ โดยในวันนี้ครับก็มีการซักซ้อมจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้ว ทั้งนี้ครับคนไทยลงทะเบียนขอเดินทางกลับประเทศแล้วกว่า 5,000 คน โดยคนไทย 15 คนแรกจะเดินทางถึงประเทศในวันพรุ่งนี้ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ